ตู้เย็นไม่เย็น ทำยังไง เดี๋ยวมาบอกครับ สวัสดีครับ ผมช่างตีนะครับ วันนี้จะมา บอกเล่าเกี่ยวกับเรื่องของมีหลายครั้งที่ลูกค้าแจ้งเข้ามาเนี่ยว่าตู้เย็นมันไม่เย็นแล้วแจ้งซ่อมนะครับ พอดีผมรับซ่อมนอกสถานที่ด้วยเนาะทีนี้เนี่ยก็อยากให้ลูกค้าเนี่ย แยกอาการของ ตู้เย็นไม่เย็นเนี่ยออกมาก่อนนะฮะก่อนจะแจ้งช่างสังเกตนิดนึง ก็คือ ดูซิว่าตู้เย็นของเราเนี่ยมันเย็นน้อยหรือว่ามันไม่เย็นเลย ก็แจ้งช่างไปตามนั้นนะครับ บอกว่ามันเย็นน้อยหรือไม่เย็นเลย ถ้าเย็นน้อยเนี่ยแปลว่าคอมเพรสเซอร์มันยังทำงานอยู่ แต่ถ้าไม่เย็นเลยนี่แปลว่าคอมเพรสเซอร์มันไม่ทำงานเลยนะครับ ในตู้จะไม่มีความเย็นเลย ทีนี้เนี่ยมันก็จะมี อาการอยู่2ประเภทนะครับ ตู้เย็นที่เสียเนี่ยอาการมีอยู่2ประเภท ประเภทแรกก็คือระบบน้ำยามันรั่ว ลูกค้าบางท่านบอกเติมน้ำยาตู้เย็นเท่าไหร่เติมน้ำยาตู้เย็นกี่บาท ขอแจ้งไว้ก่อนนะครับ ราคา เราไม่ได้รับเติมน้ำยาตู้เย็นแบบนั้นนะครับ ตู้เย็นเนี่ยมันเป็นระบบปิดมาจากโรงงานนะเขาบีบมาเลย น้ำยาไม่สามารถออกมาได้ ถ้าน้ำยามันหายไปเนี่ยแปลว่ามันรั่วนะครับ มันคือระบบปิดจริงๆ ไม่เหมือนแอร์นะครับ ส่วนอีกข้อหนึ่งก็จะเป็น ที่ระบบไฟฟ้านะครับ เสียหายทำให้ชุดละลายน้ำแข็งไม่ทำงานทำให้การส่งลมเย็นออกมาจาก คอยทำความเย็นเนี่ยไม่ได้ ทำให้ทั้งช่องฟรีซและช่องแช่เนี่ยมีอาการเย็นน้อยนะครับ ไม่เย็นเท่าที่ควรและยิ่งนานวันไปก็ยิ่งไม่เย็นไปเรื่อยๆ เนี่ยครับคืออาการของชุดละลายน้ำแข็งเสีย มาแยกอาการก่อนนะครับว่า ตู้เย็นเนี่ยถ้าระบบน้ำยาเสียเนี่ยดูยังไงเบื้องต้นนะครับ ก็คือเสียบปลั๊กไปแล้วเนี่ยคอมเพรสเซอร์มันทำงาน แต่เราดูด้านหลังนิดนึงว่าตรงที่คอมเพรสเซอร์แล้วมีท่อเล็กๆออกจากคอมเพรสเซอร์ ดูซิว่ามันมีคราบน้ำมันบ้างไหม นิดนึงนะครับมันคือน้ำมันคอมที่ ออกมาพร้อมกับน้ำยาของตู้เย็น แล้วน้ำยาเนี่ยก็จะเหลือน้อย บางทีก็หมด ทำให้ตู้เย็นเนี่ยไม่เย็นนะครับ อันนี้ก็คือถ้าเจออาการนี้ก็เรียกช่างได้ นะครับ ว่า ให้เตรียมชุดเชื่อมรั่วมาด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำการ สอบถามแล้วก็สอบถามราคาให้เรียบร้อยนะครับ ว่าตกลงกันให้เรียบร้อยว่าราคาประมาณกี่บาทนะครับ จะได้ไม่ต้อง มานั่งทะเลาะกันทีหลังนะครับ ตกลงกันเบื้องต้นไว้ก่อน ถ้าเป็นอาการนี้ราคานี้นะ ส่วนอีกข้อหนึ่งครับ ข้อที่2เป็นการเสียหายจาก ระบบละลายน้ำแข็ง ซึ่งเป็นระบบไฟฟ้า อันนี้มันจะมีส่วนประกอบยิบย่อยเยอะแยะไปหมด ถ้าเป็นตู้เย็นรุ่นเก่าๆเนี่ย มันก็จะเป็น ระบบควบคุมโดย timer นะครับ ก็คือ timer ก็เหมือนนาฬิการานนะครับ มันจะเดินหมุนหมุนหมุนไปครบรอบ ช่วงนี้คอมทำงาน ช่วงนี้ละลายน้ำแข็ง อย่างเงี้ยนะครับ รุ่นใหม่ๆก็จะเป็น PCB สั่งให้ ช่วงนี้คอมเพรสเซอร์ทำงานแล้วก็สั่งให้คอมเพรสเซอร์หยุดเพื่อละลายน้ำแข็งใน กี่ชั่วโมงกี่นาทีก็แล้วแต่ยี่ห้อนั้นจะตั้งมานะครับทีนี้มาดูกันว่าการเช็ค เรื่อง การละลายน้ำแข็งมันเสียเนี่ยก็มาดูว่าอะไรมันเสีย ถ้าสมมุติเป็นตู้เย็นรุ่นเก่าที่มี timer ก็ต้องไล่เช็คจาก timer ไปเลยนะครับว่า timer เองเนี่ยตัวนาฬิการานมันหมุนไหม ทำงานครบทุกฟังก์ชันไหมโดยการใช้มัลติมิเตอร์วัดแล้วก็อาจจะใช้เวลา 2-3 ชั่วโมงเพื่อดูมันว่า มันหมุนไหมเพราะมันจะหมุนช้ามาก แล้วอันถัดไปที่ต้องเช็คก็คือพวกสวิตช์ไบเมนทอนและฟิวส์อุณหภูมิซึ่งอยู่ภายในช่อง freeze ตู้เย็นข้างหลังนะในกรณีที่ ท่านเป็นช่างก็สามารถจะตรวจสอบแกะเอามาตรวจสอบดูได้แต่สำหรับคนที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับว่าไม่มีฝีมือไม่มีความรู้ทางด้านช่างเลยเนี่ยแนะนำให้เรียกช่างอย่างเดียวนะครับไม่แนะนำให้แกะเองทำเองเพราะความเสียหายมันจะเยอะกว่านั้นนะครับต่อไปเนี่ยเราก็มาเช็คดูว่าอะไรมันเสียบ้างภายในสวิตช์ไบเมนทอนฟิวส์อุณหภูมิฮีตเตอร์ นะสามอย่างนี้ที่อยู่ในนั้นอ๋อสี่กับพัดลมหมุนไหมนะครับดูที่ว่าพัดลมมันหมุนหรือเปล่า นะครับมันก็จะมีจุดเสียอยู่นั่นแหละแต่ว่าต้องเช็คทีละชิ้นนะครับเช็คต่อเนื่องจากต้นทางไปปลายทาง ว่าอะไรมันเสีย ส่วนตู้เย็นรุ่นใหม่ๆก็ทำงานเหมือนกัน แม้จะควบคุมด้วย PCB แต่ทุกอย่างมันก็ทำงานเหมือนกันแต่ว่าอุปกรณ์จะไม่เหมือนนะครับ ชุดที่ควบคุมโดย PCB เนี่ย ด้านในเนี่ยจะไม่เป็นสวิตช์ไดเมนทอนนะครับจะเป็นเซ็นเซอร์แทนนะครับส่วนฟิวส์อุณหภูมิเนี่ยก็ยังคงมีอยู่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ฮีเตอร์เนี่ยก็จะหน้าตาก็จะเปลี่ยนไป ส่วนมากเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นฮีเตอร์แบบ เป็นแผ่นเหมือนแผ่นอลูมิเนียม แล้วก็จะมีขดฮีเตอร์วนรอบแล้วไปแปะไว้ข้างตู้ใต้ถาด drain ด้านล่างนะครับ บางตู้ก็มีถึง2จุดบางตู้ก็มีแค่จุดเดียว นะครับอันเนี้ยถ้าท่านไม่เป็นเนี่ยท่านก็ต้องเรียกช่างนะครับอย่าให้ทำเองความเสียหายมันจะลามนะครับแล้วอยากให้ลูกค้า สังเกตอาการ ก่อนที่จะแจ้งช่างนะครับในการซ่อมตู้เย็นเนี่ยมันไม่ได้ เข้าไปแล้วสามารถทำได้เลยเหมือนแอร์นะครับแอร์เนี่ยยัง spare อุปกรณ์ไปได้นะครับ spare อะไหล่ไปได้แต่ตู้เย็นเนี่ย spare ไปได้แค่น้ำยากับ strainer ที่เป็นตัวลดความชื้นเนี่ยอื่นๆเนี่ยมันไม่สามารถเตรียมไปได้การซ่อมตู้เย็นเนี่ยก็ต้องเห็นใจช่างนิดนึงคือมันเข้าไปเช็คหนึ่งรอบแล้วก็ต้องวิ่งออกมาซื้อของหนึ่งรอบนะครับ ส่วนเรื่องราคาการซ่อมเนี่ยนะครับ ก็แล้วแต่พื้นที่นั้นๆนะครับถ้าอย่างในกรุงเทพในใกล้เมืองใหญ่ๆอย่างเงี้ยร้านอะไรหาไม่ยากนะครับ ก็ราคา มันก็ไม่ได้สูงมากเพราะว่าช่างเขาก็จะคิดค่าแรง แล้วก็ค่าเดินทางสำหรับวิ่งซื้ออะไหล่บ้างนิดหน่อยแต่ในต่างจังหวัดคุณอาจจะต้องรอนานนิดนึงแล้วก็ร้านอะไรในตามต่างจังหวัดตามที่ผมเคยไปซ่อมให้ญาติพี่น้องเวลากลับบ้านตามต่างจังหวัดนะครับ เขาก็จะขายแพงกว่าในเมืองใหญ่ๆนะครับอาจจะบวกกำไรไป100-200แต่ว่ามันก็ดูแพงขึ้นนะครับสำหรับต่างจังหวัด บางทีก็เห็นใจช่างต่างจังหวัดนะครับ ไหนจะสั่งอะไร 3-4 วันแล้ววิ่งกลับเข้าไป2รอบ3รอบสำหรับลูกค้าก็เข้าใจช่างด้วยนะครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับกดติดตาม กดไลค์กดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปหน้านะครับเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับผมนะครับจะได้มีกำลังใจ ทำคลิปใหม่ๆคลิปต่อไปให้ความรู้ในด้านเครื่องเย็นเครื่องปรับอากาศต่อไปครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ